มาขายยังไงเสียจวบ
เพิ่นมาขายข้าวหลามครับพ่อน่ะครับอัน
ขายจังไหนครับแม่ค้า
แหง
ไปเบิ่งโอ้แมง
ครับตัวละ
โอ้แมงก็มีแมงขายยังไงครับแม่ค้า
10ตัว 20 ตัว
ถ้วยละ20 3ถ้วย 50ค่ะ
ถ้วยนี้ที่ได้จาก15ตัวนี่แหละ
ถ้วยเท่าไหร่นะครับ
ถ้วยละ20
ไปใต้เองเลยว่ารับเพิ่นมาครับ
ได้มาจ้าแต่ว่านัดเพิ่น
ไปใต้เองเสียจวบเพิ่นไปใต้ทางไหน
เจ้าไปทางไหน
อยู่บ้าน
เจ้าไปใต้ทางไหน
อยู่บ้าน
เออข่อยจะไปใต้ซอยนะ
แมงอย่างไรครับเสียจวบแมงจิ้งหรีดเขาจะบ่
กิเลสครับ
โอ้แล้วเก่งนะป้าไปใต้ พอดีมาเจอพี่น้องไทยบ้านเรามาจากภูเขียวมาไก่โยมื้อนะครับ
ครับ
มามื้อนี้มาจังไหนครับผม
มาหาซื้องัวไปเลี้ยงนะครับ
ได้บ่ครับมื้อน่ะ
ได้งัวแม่นางนึงเนี่ยนะครับเนี่ย
ตัวนี้เนาะ
แม่นางสาวน้อย
อ๋อ
หัวน้องหนึ่ง
ได้กันเท่าไหร่ครับตัวนะ
เอาตกซื้อน้ำเพิ่นได้38,500ครับ
เราบ่ได้เป็นนายฮ้อยได้ครับเด้อเราเป็นไทยบ้านแต่ไหนค่อยซื้อไปเลี้ยงครับว่าให้ฟังนะ
หา มันก็หญ้ามันหลายแล้วครับเป็นตาหางัวมาเลี้ยงก็หาซื้อตัวเนี่ยแน่นมๆเนี่ยเลี้ยงง่ายให้แม่ให้ผู้หญิงเขาเลี้ยง
อ๋อก็น่าเป็นได้เพิ่มเข้าไปในครอบครัวนะครับเนาะ
ครับคันหาเรื่องใดก็นำพี่น้องมักน้ำก็
ครับ
กำหลอกกำไรก็ขายไป
เป็นแนวความคิดที่ดีเลยครับเจ้าเนี่ยผู้เขียวมาจากบ้านไหนครับ
ครับ ผมเป็นคนบ้านเลียครับ บ้านเลียเลาะโหโหลนี่ละ
รอบ้านเขาเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับราคาช่วงนี้เป็นไงนะครับราคางัว
เดี๋ยว ครับพอซื้อไปเลี้ยงอยู่หรอครับพอจับต้องได้อยู่ หาซื้อไปเลี้ยง
ก็บ่ได้ถือว่าสูงหลาย
ครับครับ
ครับเพราะหนาคบหาอยู่แล้วครับเนาะ
คันหามันโอกาสหน้าหามันกระวืดขึ้น
ครับมันกับบ่เนี่ยนะครับเนาะ
ช่วงนี้ก็ลองพอจับ
ครับครับครับอ่ะเอาไปก็ให้โชคให้ลาภได้ครับเด้อให้มันมานขอบคุณหลายๆเอาครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวมาพาเบิ่งงัวบักหล่า เพื่อพี่น้องจะเอาไปไว้ในคอก ครับอ่ะเอาบ่ไปยังห้อยบ่ไปยังมาให้ถามเบิ่งได้ว่าอายุเขาได้จากปีแล้วครับ
19 เดือนครับ
19 เดือน
ครับ
ประวัติได้แล้วเป็นลูกชายผู้ใดครับ
รูปบักเอามันเอาพอทับแต่ว่าพ่อของมันนะมันเป็นรูปบักแดงอันบ้านสิงครับ
โอ
อัน้
เมียได้ที่ไหนครับพอลูกประวัติแม่แล้วบ่
แม่มันรูปบักสันฝ่ารูปบักลักฝ่า
ดีมาเบิ่งนี่น้ำกันครับน้อยมาเบิ่งนอกมาเบิ่งลึงเบิ่งไข่คู่นะครับเนาะ
ครับ
ลึงกับพอโอ่งเราอยู่ความสูงเท่าไหร่ครับห้อย
เขาสูงน่ะ
ครับ150เท่าไหร่ ฮอดบ่
ได้45ละ
เนาะเขาตีไปหน่อยก่อน
ครับ
รอได้แต่บักลาเนี่ยเนาะรออยู่
รอครับ
มองว่าได้ครับห้อย
39,000ต่อกันได้
39,000
แต่บ่รับส่งต่อกันได้แล้วอ่ะ ครับ
พอรับทรงเตี่ย
บ่ครับ
ก็วันนี้เรากันนะคุยถือคอกันเอาเบอร์มาครับห้อย
ครับ รู้สึกเบอร์รู้เบอร์เก่ารู้
โอ้ยผมจำไม่ได้ดอกครับ
เอาเบอร์ไปแล้วรู้
087 877 6529มาได้ใส่ครับห้อย
ผู้เขียวครับ
หูเขียวห้อยมันหมานนี่ครับเด้อ
ครับผม
มันหมานนะพี่น้องอยากได้บักหลานี่ไว้ในคอกไปโทรหาห้อยแล้ว
เอาซะแล้วขายละมื่อแล้วสิ
เรามึงดี แล้วมันคุยครับ ดีๆหัวมันเชิดดีๆเด้อ
เราเอายืนมองหลุบด้วยครับที่จริงงัวเรามันสูงอยู่
หัวมันยืนอยู่มอง
แจ้แล้ว
จับเชิดดีๆจับเชิดดีๆ
เราเอายืนหลุบ พี่น้องไปโทรหาเราตามเบอร์นะครับ
เชิดอะไรมันเชิดมันจับ ตัวมึงทายางทาอย่างรู้ ตลอดก็งามเนาะ
ไข่ดีของเราอยู่ครับไข่คู่ปลายไข่ดำอยู่
ครับ ยางงาม
ลองเราอยู่สีพานอยู่ได้ครับสีผิว
เชิดดีๆ
อ่ะหล่ออยู่ พี่น้องไปโทรหาห้อยเราด้วยครับ มันหมานนะห้อยเด้อ มันหมานครับ ค่ายแล้วก็ดีเนาะโขกหางแล้วก็ดีอยู่ครับไข่ดีอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งพอพันธุ์นะครับกล้าน้อย ห้อยหวัดดีนะครับ
ครับผม
ได้มาเมื่อนี้หนึ่งหนุ่มเนาะ
ครับผม
บักลานี่คือเขาท่าได้ห้อยประวัติมีบ่ครับเนี่ย
ลูก KF31 ครับ
KF31 เราได้จากเดือนแล้วครับ
แม่ 17 เดือนครับ
17 เดือน
ครับ
แม่เราได้พอรู้ประวัติแม่เราบอกครับ
แม่นเป็นสายสติกเล่ครับ
โอ้แม่เป็นสายสติงเลย ไอหัวนี่เป็นธรรมชาติหรือว่าเขาเฮ็ดมาครับเนี่ย
เฮ็ดมาครับ
อ๋อแต่งมา ได้สีเนาะห้อยเนาะ
แข้งขา
ได้สีได้ แข้งขา
เนี่ยหนังครับ
ครับเพื่อพี่น้องอยากเอาไปเปลี่ยนพ่อพันธุ์แต่ว่าห้อยให้ถามเนี่ย ตรงด้านข้างแล้วนะมัน
มันโกงครับ
กระดูกมันปูดจะซื่อดีครับ
ครับแม่มันเหยียบตะหน่อย
อ๋อเขาเคยรับอุบัติเหตุแต่น้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าท้ายเรางามได้หรอนะห้อยเนาะ
ครับโบกใหญ่ดี
ปลูกหางก็ดี ความสูงตอนนี้เท่าไหร่ครับห้อย
ผมวัดมึงวัดจริง152
152นั่นแสดงว่าอีกน้อยเขาก็จะเริ่มฝึกเนาะ
แม่นครับฝึก
เวลานี้ได้สีแล้วครับในสีพานเลยหน้าตาก็หล่ออยู่ ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไว้ห้องไว้39ครับต่อรองได้ครับ
39ต่อรองได้เลยครับพี่น้องอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ นะครับคันบ่ ไอพี่น้องบ่ติว่ามองกระดูกโป่งข้างๆหน่อยนึงเนาะห้อยเนาะ
แม่นครับมีหม่องเดียวนะครับเบิดโตมีหม่องเดียวนะครับ
นี่เด้อครับนี่
ขายตาม
แต่ถ้าเขายืนตรงๆก็
บ่เห็นนะครับบ่ชัด
แต่พูดถึงก็บ่น่าได้ส่งผลอย่างกับไอ้ลูกเขาดอกเนาะเพราะว่ากระดูกนี่ห้อยแล้วว่าแม่ละเอียดแต่น้อยเด้อครับนะ
แม่นครับ
กระดูกมันเลยโกง 39นะครับ
แม่นครับต่อรอง
มาห้อยขอเบอร์ติดต่อนะครับ
061
061
169
169
9185
9185ห้อยนี่มาจากไสครับ
แว้งหน่อยครับ
แวงน้อยขอนแก่นนะครับเด้อ เดี๋ยวเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากไปเบิ่งของจริงเนาะไปเบิ่งของจริงอยู่บ้านห้อยบ้านไหนครับ
บ้านทานางแนวครับ
ท่านางแมวเล่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อเข้าง่ายเอาง่ายอยู่เด้อครับเด้อคันบ้านท่านางแมวอะครับ
แม่นครับ
ไปบ่ถือค่อยโทรหาตามเบอร์ที่เราให้เนาะห้อยเนาะ
ครับผม
มันมาเด้อห้อยเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องค่อยโทรหาห้อยแล้วเด้อครับ พ่อบุงกับไอ้หนุ่มเฟิร์สอยู่ทางทิศเหนือตลาดพ่อบุงครับไอ้หนุ่มเฟิร์สสวัสดีครับผม พ่อบุงมื้อนี้ได้อย่างมา
ได้แม่ลูกครับบักเปียวตัวหนึ่ง
ได้แฝดคนละปีนบอกพ่อ
ครับ
นี่นะครับบักหลาตัวนี้เป็นอ้ายแม่นบอกครับ
ครับ
อันนี้อีหลานี่เป็นน้อง
ครับ
แม่นบอกครับ
ครับ
อันนั้นเป็นแม่
ครับ
เป็นไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับ มีมืออยู่หรอก
ผ่านจากปีแล้วเอ้ยผ่านจากตัวแล้วพ่อผ่านลูกอะ
สามตัวนี่ละ
สามตัว
หัวฝูงเขา
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
ครับ
เนาะ ถามเลยพ่อบุ้ง
เปิ ดสามไหนครับ
ถามเลยว่าราคาเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิด23เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
อ๋อชุดนี้เปิด
ครับ
23,000บักลาเด้
บางลา12,500
12,500
ครับ
ถ้าพี่น้องยก สามตัวนี้เป็นเท่าไหร่พ่อ
เอาเป็นตัวไหนเบิดไรตัว
ถามพ่อนั่นแหละครับ
อ๋อ
ถามเราเอาเปิดเท่าไหร่เนี่ยครับเอา
นี่อันนี้23 นี่
อันนี้ 23
อันนี้12,500
12,500เป็นเท่าไหร่พ่อถามพ่อบุ้ง
เป็นได้เลย เป็นได้ไปไหม
เพื่อที่เหมาสามตัว <laughs> ตกเลข
36,000เตี่ย
<laughs> เออ
30,000ละแต่36,000รถเปิดอ่ะ
โอ้ย มาพ่อเอาเบอร์มาพ่อเอาเบอร์มา
ฮะ
เอาเบอร์มา
36,000แม่นบ่เปิด
หาแต่เงินอะไรลงสนนะพ่อเนาะบวกบ่ถึก
มันไหลบ่ถึก
บ่ย่านลงกับห้องที่ละโต
ก็ห้องเธอตัวน่ะล้าน่ะนะ
ลองถามเราเบิ่งนะครับว่ากันบวกสามตัวพ่อแล้วที่บวกถึงพ่อ หยอกเรา เบอร์พ่อคุณบุงนะครับ081
025
025 1400นะครับ
ครับ
พ่อทางบ้านพ่อฝนตกดีแน่บ่
บ่ตกครับเขาตายไปแล้วหัวหน้า
คือกันจังได๋เฮาพ่อให้ได้กินข้าวเป็นนะพ่อบุง
จักบัดนี้
ซื้อกินเตี่ย
ซื้อกินด้วย
เฮ็ดนาจะได้ซื้อข้าวกินได้ครับเด้อปีนะเบิ่งเหตุการณ์แล้วอ่ะ
ครับครับ ราคางัวก็บ่ดี
พี่น้องอย่าได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อโทรหาพ่อบุง
ครับ
อีหลานี่ก็จะขาดน้ำเลี้ยงแน่อยู่ดอก
ครับครับ
แต่ว่าก็ถือกหญ้าก็ได้อ้วนเนาะพ่อเนาะ
อ้วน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 งัวผมเขา
เฟิร์สถุงพ่อ125บ่ครับแม่เขาอ่ะ
สิได้อยู่ครับสิลาวๆนี่ล่ะ
มาเบิ่งน้ำกันเฟิดมา
ว่าจะไหนมันคืออายุคือเจ้าของแต่เนาะ
หั
เป็นน้องเจ้าอยู่แล้วเนาะ
วนั่นเฟิดหัวเพิ่นที่ผูกไว้ในคอกเนาะ
ว่าจะลูกสาม
หัวลูกสามแต่ว่าหากอยากขาดน้ำเลี้ยงแน่ได้ครับ แต่ว่าลูกเราก็เนื้อหนังดีอยู่
ก็ไว้ลูกก็ไป
ใส่
มันอยู่ลูก
มันเลยคือตำเด็กครับ ใส่เฟือดของเฟือดตัวใดล่ะ
ผมเพิ่งรถผมครับ
คือว่าเอาหลง
อยู่
อ๋อหนุ่มเฟือดเราหัวบ่ได้ท่านสวนเขาเลยครับ หัวมันดัก นั่นติเฟือดย่านเอาไว้ไว้บ่ไหวเตะขนาดมันแล่นเตะ
ครับยันมันแล่นหนี
แล่นเป็นอะไรเพื่อเป็นผู้จากตัวแม่จากตัวครับ
ผูสองตัวครับแม่ตัวนึง
แม่ขาวตัวนึงผู้สอง
ครับ
เอาไปขุนเนาะเฟิดเนาะ
ครับผม
บักหลาน้อย เท่าไหร่ละเฟิดว่าไว้ที่ไหนเอา
45,000ครับห้องไว้
45,000
ครับ ต่อรองกันได้
ต่อรองในเนาะเฟิดเนาะ แต่ว่าบักหลาสองตัวเนี่ยนางดีเนาะอยู่ได้ครับนะ แม่ขาวในท้องหรือยังครับเฟิร์ส
ยังครับยัง
เป็นงัวสาวหรือเป็นพานลูกมาแล้วครับ
ว่าลูกแล้วครับเนี่ยครับลูกเขาอ่ะ
อ๋อ งั้นเราจะไปตัวที่สอง รับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับผม
มาเฟิร์สเบอร์ติดต่อครับ
094ครับ
ครับ
2700340
หนุ่มเฟิร์ส
ครับผม
เมื่อนี้เสียงคือเบาแท้เมื่อนะ
มื้อนี้บ่อยากว่าแห้งครับย่านคนได้ยิน
เอามันหมานเด้อเฟิร์สเด้อ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับเป็นงัววัยรุ่นน้อย ของห้อยจ้อยมาจากบ้านข่าวห้อยจ้อยสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
ได้มาจากตัวเมื่อไหร่ครับ
เอามาสามครับ ขายไปตัวหนึ่งครับงัวเนื้อตัวหนึ่งครับ
อ๋อ ขายนี่เป็นงัวเลี้ยงหรือว่าจังไหนครับขายไปของงัวเนื้อ
งัวเนื้อครับงัวผูครับ
ราคาเป็นไงห้อยจ้อยอาทิตย์นี้
ก็
หมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วอะ
ถือว่า กระส่ง
ขึ้น
ดูดีเนี่ยครับ ครับ ต่อกันกับบ่ได้ต่อหนาเกลียดคือทุกเทีย
แต่มื้อนี้พี่น้องไทยบ้านถือว่าเขาหลายเนาะ
ครับผม
ให้พี่น้องมึงภาพรวมกันด้วยครับ เต็มสนามได้แหละมื้อนะครับ ไทยบ้านก็หลายของก็ถือว่าหลายเนาะให้จอยเนาะ
ครับผม
ครับผม มาเบิ่งของเราต่อ อ่ะตัวใดก่อนครับ
เอาไทยน้อยนี่ก็ได้ครับ
มาหลาน้อยตัวนี้หลาตัวนี้เป็นไทยเลยครับเนี่ย
ครับไทยผสมแล้วครับ มีเบอร์อยู่
เอ๊ะนี่อ่านได้เอ๊ะนี่อ่านได้ผสมเนี่ยผสมมันเดีย
เล่าหู้ ครับลองหู้ครับไปเล่นกับเด็กน้อยนี่ดีโพดครับ กินยาก็ดี
แต่ว่าผิวพรรณเราสะอาดสะอ้านดีเนาะ
ครับผม
ได้จากเดือนห้อยจอย
งัวก็อยู่ประมาณ6-7 เดือนนี่แหละครับ
เอาหมองว่าครับ
ครับตัวนี้ว่าไว้15ครับนี่
โอ้
ครับ
ตามคุณภาพเนาะ
ขายสีครับขายสีขายความน่ารักมันครับ
พี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นหมูเนาะเพื่อมีหมูแล้วนะครับเอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมในคอกนะ
ครับ แมน มันน่าฮักดีครับ
มีโอกาสได้กำไรเยอะด้วยเนาะ
ครับมันคุ้นเชื่องดีครับเลี้ยงไปมัน
แมนกินก็ได้บ่เปลียงแล้ววะเรา
ครับกินบ่เปลียงครับ
โตบ่ใหญ่ปานใดน่าฮักดี
หญ้าแหวหมูหนาคอกแล้วตัดให้เกลี้ยงบัดเลยเมื่อวาน
ครับมาเบิ่งลาตัวที่สอง
ครับ
ลาตัวนี้ ได้จากเดือนแล้วเนาะเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณ7 เดือน8 เดือนนี่แหละครับ
ได้สีเนาะห้อยจ้อยเนาะ
ครับสีครับ
ได้สีหน้าตากระพานเนื้อหนังดีของเราด้วยครับนะ
ครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาซื่อๆครับ
ครับ เครื่องดำไหมครับ
ครับ โบกหางก็ดีครับ
เครื่องดำ เรียบดีเบิดเนาะ
ครับผม
ห้อยจ้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้28ครับ ครับ
28ราคานี้ต่อรองได้เด้อครับเด้อกับคันบ่ไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับผม ถ้าแม่นเฮ็ดเขาได้ก็30,000กว่าแล้วครับถ้าทำเขาทำหยัง
มาห้อยจ้อยเบอร์ติดต่อเนี่ย
0934282030 ครับ
ห้อยจ้อยเรามาจากบ้านข่าวเลยครับเด้อพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงค่อยโทรหาเรานอกจากเราเอามาซ้ำนี้อยู่บ้านก็มีอีกเนาะ
ครับมีครับมี
เบอร์นี้เล่นไลน์ได้บ่ครับ
ครับได้ครับ
เล่นไลน์ได้เลยครับเด้อจะค่อยโทรคุยกับเราเนาะ
ครับ
คันบ่ไก่ก็ไปส่งให้เด้อครับเด้อ
เน้นงัวเลี้ยงแน่ครับงัวเลี้ยงเน้นงัวเลี้ยง
เราที่เน้นงัวเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวโดนค่อยที่มีขุนติดมือมานะครับ
ครับผม
นะฮะทั้งสองตัวของเราเด้อครับถ้าพี่น้อง
แม่นว่าบ่มาซื้อมาอันหยังก็อยากขายอยากหยังก็โทรบอกได้ครับละแวกใกล้เคียงเฮาก็ไปซื้อให้ได้ครับ
อ๋อ เราอันไปซื้อให้พร้อม
ครับผม
ครับเราถึงรับซื้อได้ครับเด้อ
ครับ
พี่น้องก็ยังค่อยโทรหาเรา
เบิ่งเอาครับนี่กินหญ้าจังไดบ่จังไดก็
เบอร์ให้ผมว่างหันเล่นหลายเด้อเนาะ
ครับ ครับผม
ไม่จ้อยหมานะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณได้หลาย
ครับผม
ครับ งัวของเสียชาตินะครับเรามามัดไหมปกติเสียชาติเราที่เล่นควายนะครับแต่มื้อนี้ได้งัวมา2ตัวเนาะ
ครับ
เป็นบักหลาเล่น้อยตัวนึง
ครับ
บักหลาตัวนี้พี่น้องงัดไปแล้ว
ครับเอาไปแล้ว
ตอนเปิดเท่าไหร่ครับเสียชาติให้พี่น้องทางบ้านได้รู้น้ำเนี่ย
เปิด 16,000ครับ
เปิด 16,000 ตอนได้กันได้ครับ
14,500ครับ
อ๋อ ราคาก็ยี่ประมาณนี้เลยครับเด้อพี่น้องทางบ้านจะได้รู้ตั้งแต่พี่น้องในห้อยเพิ่นห้องในตลาดเพิ่นก็ห้องเพื่อต่อเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะเบิ่งบักหลานี่นะอีหล่า
นี่ล่ะครับตัวนี้
อ๋ออีหล่าเป็นสาว
นี่มันครับบ่ทันทับนะครับเลย
ได้จากเดือนแล้วครับ
หัวตัวนี้ได้ปีกว่าครับ
อีกว่า เป็นเหลืองข้าวเจ้านะครับเนาะสีผิวเขาอะ
สีกระเปียกครับ
สีข้าวเปลือก
สีกระเปียกติดโบดครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
สูง 130กว่าครับ
ห้อย 130กว่า ท้ายแล้วก็ดีได้เนาะ ท้ายดี เครื่องดำนะครับ
เครื่องดำหูดำครับ
เนื้อหนังดี ท้ายก็ดีเปิดเท่าไหร่ครับเปิดตัวเนี่ย
เปิด32ครับ
32ราคาเปิดได้ครับเด้อ
ครับต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้ มาเบอร์ก้อนครับเสียชาติ ครับ
0842756885ครับ
ครับ เดี๋ยวยุดสาวตัวเดียวรับประกันทุกอย่างเนาะ
ครับรับประกันครับรับประกันตรงนี้แต่ว่าบ่ทันทับครับ
เนื่อน ยังพันขึ้นอายุยังพันนั่น
บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้ขึ้นจากรอบเลย
ครับหัวสาวอยู่ครับมันได้เสียชาติเด้อ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่า สาวน้อยเห็นบ่ครับเนี่ย
ครับผม
สาวน้อยเอ๊ะลายตัวนี้นี่คือยังอ้อมล้อมอยู่ได้เสียกอบ
ครับผม
ได้จากเดือนแล้วครับ
หัว5-6 เดือนครับ
6 เดือนเฮ็ดเข่ามาไหมแล้วเนี่ยครับเนี่ย
แม่นครับ
กำลังทายาได้ครับเด้อกันติดเชื้อ
แห้งแล้วครับหายแล้วเซาแล้ว
เป็นลูกบ้านๆเนาะ
แห้งแล้ว เป็นลูกวิโก้ครับ
โอ้ลูกมียี่ห้ออีก
วิโก้สองครับผม เป็นวิโก้2 ล้าน
นี่ได้ครับลูก พ่อเรา เมียได้เสียกอบลูกประวัติแม่เราบ่
แม่กับบ้านบ้านเลยครับ
แม่บ้านๆได้จากเดือนนะครับ
ครับ ได้5 เดือน 6 เดือนครับ
อืม เป็นเครื่องผ้า เป็นสาวน้อยนะครับ เท่าไหร่ครับว่าไป
เปิดไว้25ครับ
25,000
25,000
ราคาเปิดราคาเปิดนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม ครับผม
มีประวัติชัดเจนได้ครับได้ลูกเราเนี่ยสืบได้
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่สองน้ำกันไป
ครับ
อันนี้เป็นโคมแม่ลูก
ผมไม่รู้ครับ
เพื่อพี่น้องมักสายขาวเนาะลูกนี่ขาวแม่จะออกเป็นเหลืองๆนิดนึงติดเหลืองหน่อยนึงแต่ว่าลูกเป็นบักกล้า
ครับ ครับผม ครับ ครับผมบักละ
แม่พานจากตัวแล้วครับ
ตัวแรกครับผม
เอาลูกแรกเตี่ย
ครับผม
อ๋อตอนนั้นคือหรือยังครับตอนนั้น
ยังครับ
แต่ว่าจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับเสียกอบ
สูง 140บวกครับแม่มัน
140บวก เครื่องพานะครับ จะได้หน้าตาก็โอ้โหอยู่ได้เนาะ
ครับผม
ลูกซ้ายก็เนื้อหนังดีอยู่
ครับ
เท่าไหร่ครับชุดนะ
ตัวนี้เปิดไว้35ครับ ครับผม
35 ราคาเปิดนะครับเนาะ
ครับผมนะครับเปิด
กับต่อรองได้
ครับผม
คันว่าไก่ไก่ไปส่งให้พี่น้อง
ครับผม
มาเบอร์นะครับ
064ครับ
ครับ
1948112ครับผม
ห้อย
ออฟครับผม
ออฟ
ครับผม
จากบ้านหนองยาลังกานะครับห้อยออฟเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องเคยโทรหาเราออฟประมาณนี้ครับเด้อ
หนองย่าลังกาครับ ครับผม
ขอบคุณได้หลาย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามของห้อยคิดหรือเสียคิดเรามาจากแก้งสนามนางนะครับเสียคิดว่าดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้มาหลายตัวบ่มื้อนะครับผม
เฮ้ยมาหาตัวครับผม
มีแต่งัวเลี้ยงเนาะ
ครับงัวเลี้ยงกับงัวเนื้อขายงัวเนื้อไปตัวหนึ่งแล้วครับ
เอาหลายตัวนี้ก่อนครับผม
ครับ
หลายตัวนี้เขาคือที่ท้องที่นะครับ
ครับตัวนี้ท้อง8 เดือนแล้วครับเนี่ย
ผสมผู้ใดให้เราครับ
ผสม พอตัวจริงครับเนี่ย
ลูกแรกกันบ่ครับ
ครับลูกแรกงัวลูกแรกครับ
อันนี้ที่เป็นไทยมั่นบ่ครับ คือจังได
เป็นครับ ใช้มันกลางๆนี่แหละครับผม
สูง เท่าใดห้อยชิด 130กว่า
130 กว่าครับเนี่ย 130 กว่า
เอาถามหมองว่าเลยครับ
ครับเอามองว่าก็เอาห้องไว้31,500ครับเนี่ย
31,500
มาหอดมาถึงก็รุดกันได้คือเขาแหละครับ
ต่อรองได้ราคาว่าแล้วนะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับผม
สาวตัวที่สองตัวนี้บ่ครับนางใหญ่ตัวนี้
ครับตัวนี้ก็ ตัวนี้ลูก ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้ก็ท้องคือกันนี่ตัวนี้4 เดือนกว่า
ตัวที่สองขาท้อง
ครับตัวสองค่าท้อง
ความสูงอีหลานนี่มันบอก
ความสูง145ครับเนี่ย ครับ
45ผสมผู้ใดแล้วล่ะครับในท้องนะ
ตัวนี้ก็ผสมมีใบครับตัวนี้ครับมันหลายตัวผมก็จำบ่ได้ครับยังคอยติลงในรายละเอียดนั่นดอกห้าแต่ถามกัน
อ๋อ ยังค่อยโทรมาหาเราเนาะที่ได้ขอเบอร์ไว้อยู่อีหลานนี่เครื่องเป็นขวยปูแต่ว่ามีแดงเสียมอยู่
ครับผม ครับ
เท่าไหร่ครับเขาเปิดไว้ห้อยชิด
ตัวนี้ว่าไว้33,500ครับ ตามความสูงครับผม
33,500 ต่อรองได้เอามาเบิ่งสาวงาม
ครับอันนี้สาวงามงามกว่ามู
อันนี้เครื่องดำเนื้อหนังพาน
สาวหัวโลน
ประวัติมีบ่ครับอีหลานเนี่ยคือยัง
สาวหัวโลนครับ
เนื้อหนังดีแท้ มีประวัติบ่ครับเป็นลูกผู้ใด
ประวัติมันก็ทับตัวดีตัวนั้นอยู่หรอกครับสายเลือดดีอยู่แต่ว่ามันผู้เฒ่าเฮ็ดใบหลอดเสียครับตัวนี้
เอ้า ตอนนี้ท้องว่างดิครับ
ครับนี่ท้องเป้าครับ
ความสูงแล้วเท่าใดครับ150
150ขึ้นอยู่ครับนี่
อ๋อเขาตอนมีอาการติดสัตว์หรือยังครับ
ก็มี ผ่านมาอยู่มือท้องมือนี่แหละครับผมไปธุระกลับมาบ่ทันผมก็เลยยังรอรอบหน้าดีกว่า
อันนี้ไล่เขาพุ่นเนาะเนี่ยครับนะ
ครับผม
เนื้อหนังพานด้วยครับนะสีกระพานเท่าไหร่ครับเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้47,000ครับ
ตามคุณภาพสินค้าเนาะ
ครับตามคุณภาพครับผม
เดี๋ยวผมเคยได้เบิ่งภาพรวมว่าเบิ่งนางใหญ่อีกตัวนึง
ครับเบิ้งอีกแม่
นางใหญ่นางเขาอันนี้แม่ใหญ่อันนี้พานจากตัวแล้วครับ
นี่สูง155ครับเนี่ย
พานจากตัวแล้วครับพานลูกอ่ะ
พานลูกก็ที่ประมาณลูกสองขาทองคือกันนี่แหละครับเนี่ย
อ๋อขาท้อง
คือกันกับแม่นั่นแหละ
ผสมอะไรครับใบหลอดตัว
ตัวนี้ผสมโตครับเนี่ยตัวนี้ครับ
อ๋ออีหลานนี้ก็สูงเนาะ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นง้อบ้านคือกันครับชื่อมา
เนื้อหนังพาน
ครับสูง155ตัวนี้
เท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้42,000ครับตัวนี้
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้ทุกตัวครับ
มาใส่คิดเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรกับ093ครับ5678198
เพื่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นเบิ่งบ่ถนัดปานใดเนาะเพิ่นอยากไปเห็นอยู่ตัวจริงอยู่บ้านเนี่ยบ้านเฮาบ้านใดครับ
ครับ อยู่ บ้านโศกน้ำคุณครับหมู่ 8ตำบลโนนสำราญอำเภอแก่งสนามนางโคราชนี่แหละครับ
ตำบลหยังครับ เขาออกสะดวกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
พี่น้องไปบ่ถือไปโทรหาเราเด้อครับเด้อ
ครับ
มื้อนี้เราได้มา4สาวนะครับท้อง
กับตัวผู้
ขายไปแล้วตัวนึง
ครับ
ครับแต่อยู่4สาวท้อง3เป็นสาวอีกตัวนึงคุณภาพแสดงเราอยู่มื้อน่ะ ใส่คิดประมาณนี้ครับเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับครับไปโทรหาเราครับ แม่นหาเงินน้ำเพิ่นเนาะเสียลืมเนาะครับเอาบ่ไปอย่างครับเพื่อแถวหน้าเพิ่นมาหาเฮาไหม ครับ ขายจากตัวละเสียลืม ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับภาพรวมวันนี้ ตามที่ได้พูดคุยกับไทยบ้านพี่น้องเพิ่นก็มาหางัวเลี้ยงนะครับ ส่วนได้ห้อยก็ได้ขายกันแน่นะครับว่าได้เป็นงัวเลี้ยงหรือว่างัว ขุนงัวเนื้อครับ ก็พอได้ขายกันอยู่แต่พี่น้องมื้อนี้ถือว่าเข้าหลายนะครับ ของมื้อนี้ถือว่าเข้าพอประมาณตลาดแห่งนี้เป็นตลาดขนาดกลางนะครับหลักๆแล้วที่เป็นเอางัวเอาควายลงพื้นนะครับ เปิดทุกวันจันทร์ตอนนี้พี่น้องในห้อยหลายคนที่เริ่มได้ขายกันก็เริ่มเอางัวขึ้นรถแล้วนะครับเพื่อเตรียมตัวไปส่งให้พี่น้องไทยบ้าน เปิดขายกันแต่เช้าครับตั้งแต่ตี 5กว่าๆถึงประมาณสัก3 โมง4 โมงเช้านี่ก็เริ่มไว้กันแล้วครับ หลักๆที่เป็นงัวเลี้ยงนะครับเข้ามาตลาดแห่งนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมีเวลาสะดวกก็สามารถแวะเบิ้งแวะหาได้เลยครับ พ่อเฉลิมครับ
ครับ
กินทั่วที่พ่อ
ครับกินทั่วดอก
บ่มีน้ำแก้เลยมั้งเนี่ยพ่อ
บ่มีหรอกครับ
เสียจั่วเพียงใดครับบ่มีน้ำ
ผมมีน้ำกับว่าสิพากันเสาครับว่าสิพากันเสาว่าจะเป็นคนดีหากย่านรัฐบาลขาดทุนครับก็เลยอยากซอยหลวงแน่อยู่
โอ้ยพ่อเฉลิมนี่เนาะมึงดูเพีย ที่ทั้งท้ายเพียตัวเปลี่ยนมาพ้นนะ เห็นด้วยฝาเห็นบ่ครับนะ หัวเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ